เป็นผู้ประมาทแล้วหุตวาเป็น จงกระทำซึ่งสมณธรรมดังนี้ ไปแล้ว นอนแล้ว ย่อมหลับเอง เออ บอกลูกบอกลูกน้องบอกลูกศิษย์ ทั้งห้าร้อยรูปให้เรียนกรรมฐานที่เรียนมาแล้วก็ปฏิบัติไป ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญสมณธรรมไป อย่าประมาท ส่วนตนเองก็ไปนอนหลับ <laughs> เออสุปฏิหลับ ฝันดีเลยล่ะ เออ เนี่ยในพรรษาเนี่ยแหละเนี่ยช่วงนี้แหละเนี่ยวัดไหนมั่ง <laughs> เออ ไปแล้วหลับเองเองตัวนี้เป็นอะไรไปแล้วนอนแล้วหลับย่อมหลับเอง เป็นกิริยาวิเศษณะนะครับไปแล้วนอนแล้วหลับแล้วไปพร้อมกับนอนพร้อมกับหลับไม่ได้แต่นอนเนี่ยพร้อมกับหลับได้แต่ไปไปพร้อมกับหลับไม่ได้ <laughs> ต้องดูสภาวะธรรมด้วยนี่ก็เป็นปุพพะนะครับปุพพะกาลกิริยาใน นิปปัจฉิตวานิปปัจฉิตวาปุพพะกาลกิริยาใน สุปฏิ หรือจะเป็นสมานกาลกิริยาในสุปฏิก็ได้สมานกาลนอนด้วยหลับด้วยก็ได้ นอนหลับย่อมนอนหลับ แต่ว่าช่วงที่ไปน่ะยังไม่ได้นอนนะครับเลยต้องตัดตอนออก เป็นปุพพกาลกิริยาในนิปปัจฉิตวาอย่างที่ไปดูที่ตวาปัจจัยที่เราเรียนทบทวนนิดนึง เอาไปทบทวนนิดนึงเนี่ยตูนาทิปัจจัยนะครับ ตูนะตวาตวานะเนี่ยรวมแล้วเรียกว่าตูนาทิปัจจัยนะครับ ปัจจัยคือตูนะเป็นต้น ถ้าแปลว่าแล้วเรียกว่าปุพพกาลกิริยา แต่ถ้าแปลไม่ออกสำเนียงแปลตามลำดับเหมือนกันแปลพร้อมกับเขา เรียกสมานกาลกิริยาแปลพร้อมกัน ครับนะเนี่ยแปล ย่อมนอนหลับเองอย่างเงี้ย แสดงว่า นิปัจฉิตวานี้เป็นสมานกาลกิริยาในสุปฏิ แต่ถ้าเราเอาเป็นปุพพกาลกิริยาได้ไหมเอาเป็นตัวนี้ได้ไหม เนี่ยตัวเนี้ยปุพพกาละได้ไหม เอาแล้วด้วยเอาได้ ไปแล้วนอนแล้วย่อมหลับเอง เออ ช่วงที่นอนอาจจะยังไม่หลับก็ได้นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยหลับ <laughs> ก็แล้วแต่เราหรือขณะที่นอนด้วยหลับไปด้วยก็ได้แล้วแต่ ตรงนี้ใช้ได้สองอย่างนะแต่ตัวนี้ใช้ได้ อย่างเดียวก็คือปุพพะ อันนี้ได้ทั้งปุพพะและสมานะนะ เองนี้เป็นสยังเองเป็นกิริยาวิเศษณะนะครับ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น จงกรมแล้วในปฐมยามในยามที่หนึ่ง ทับศัพท์ก็ได้ในปฐมยาม ย่อมเข้าไปสู่วิหารในมัชฌิมยาม หรือว่าในยามอันมีในท่ามกลาง ตอนเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน นะ อ๋อ อาปะพุทธ ปะพุทธะกับปะพุทธิ แปลว่าตื่นใช่ไหมครับทำไมถึงทำตัวต่างกันครับ หรือเป็นปะพะธาตุครับ พุทธะพุทธะไม่ใช่ปะพะ พุทธะในความถึงว่าพุทโธนั่นแหละไปจากพุทโธไหนยังไม่ตึงมั่งเมื่อกี้นะแสดงว่าท่านแปลไปถึงแล้วเดี๋ยวก็ ไหน เออเดี๋ยวก็ตื่นเนาะ ปะท่านถามว่าอะไรเนี่ยท่านทั้งหลายดูในคอมเมนต์ด้วยก็ได้ ปะพุทธะ กับปะพุทธิเออ แปลว่าตื่นทั้งคู่นะ มาจากพุทธธาตุนะครับเออเมื่อท่านถามก็อธิบายเลยพุทธธาตุ ก็พุทโธนั่นแหละ พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็เราสวดมนต์กันเออ พุทธธาตุในความตื่นพุทธะ ความจริงเป็นพุงทธาตุ พุงทธาตุในกิริยา พุงทธาตุ เอานิคิตลงมาเป็นทะเป็นพุทธะ เออ สอนเข้ามานิคิตลงมาเป็นทะเพราะอะไร เต่าถุงทหารทอทหารเป็นตัวพยัญชนะที่สามอยู่หน้าที่สามและที่สี่ได้เพราะทอทงเป็นพยัญชนะที่สี่ ทอทหารเป็นพยัญชนะที่สาม เต่าถุงทหาร ตะทะทะ เป็นพยัญชนะที่สามอยู่หน้าที่สามและที่สี่ได้จึงเอานิคิตแปลงมาเป็นทอทหารเพราะทะอยู่เบื้องหลัง เป็นพุทธะ พุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ตื่นนี่แหละพุทธธาตุนะครับ เออปะตื่นทั่ว ปะทั่วตื่นทั่วคือตื่นเป็นอย่างดี คือตื่นจากที่หลับที่นอนอันนี้ไม่ใช่ตื่นเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ใช่นะ คือตื่นจากหลับนะครับพุทธิพุทธะ ส่วนพุทธะตัวนั้นอ่ะไอ้พุทธะที่เป็น ทอทหารทอธงตัวเนี้ยปะพุทธะน่ะเป็นตอเต่านะครับนี่ตัวเนี้ยเป็นตอเต่าพุทโธที่ท่านท่อง ในกิริยากิจ เห็นไหม ถ้าที่มีทะเป็นที่สุดแปลงตะตะที่เป็นตอเต่า ตะตะกิริยากิจที่แปลว่าแล้ว เออแปลงตะเป็นทะทะ ลบทอธงที่เป็นธาตุที่สุดธาตุออก แล้วก็หรือจะเอาตะกับทะทะเป็นทะทะก็ได้ ลบทะแล้วแปลงตะเป็นทะทะ แปลว่าแล้วแล้วออกมาจากสองตัวนี้ซึ่งแปลงมาจากตะปัจจัย นะครับเห็นไหม แล้ว เป็นอดีตการเหมือนกันแต่เป็นกริยาผิด แต่ปะอะไร ปะพุชชิ พุชชิตัวนั้นชอช้างกับชอกระเชออันนี้ก็ซ้อนเหมือนกัน ลบที่สุธาตุแปลงอะไรแปลงที่สุธาตุเป็น ชะชะ แปลงทะตัวนี้มาเป็นชะชะแล้วลงอี อีอัจฉตนี ในอาขยาต อัจฉตนีแปลว่าแล้ว เอาอีลงมาเป็นอีก็เป็นพุชชินะแล้วออกมาจากอีตัวนี้แหละ นะครับนี่ก็ตื่น เห็นไหม เออ เป็นกริยาคุมภาคได้ทั้งคู่แต่ใคร ใครใหญ่กว่าก็ปพุชชิใหญ่กว่าเพราะอาขยาตก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วอาขยาตสำคัญกว่า คุมภาคได้ทั้งคู่นั่นแหละครับเออ แต่ว่าปพุทธะที่เป็นทอทงนั้น ที่เป็นตะปัจจัยนั้นใช้ได้เป็นคุณ คุณนามคือผู้เป็นวิเศษณะได้คุมภาคก็ได้ แต่ปพุชชิคุมภาคได้อย่างเดียวนะครับ